สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อกันทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนำด้วยครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ กาสำหรับเช้ามื้อนี้พี่น้องเป็นเช้าวันอันพฤหัส พามาอยู่ทางตลาดนัดโคกระบือทางอันบ้านหลักเจ็ดพี่น้อง อำเภอพรรณาจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ พามาเบิ่งบรรยากาศตลาดพี่น้อง พามาสอบถามราคางัว มื้อนี้งัวกำลังเข้าพี่น้อง รถงัวกำลังเข้า มื้อนี้คิดว่างัวสิหลายอยู่พี่น้อง เพราะว่ารถงัวกำลังเข้ามาพี่น้อง แต่ว่าช่วงนี้ราคางัวก็ยังบ่ทันได้ขึ้นแฮงเด้อพี่น้องเด้อ ราคางัวก็ยังพอซื้อเลี้ยงอยู่ งัวไทย งัวเนื้อ งัวบราห์มัน งัวชาโรเลก็ราคายังคือเก่าอยู่พี่น้อง ผู้ใดอยากได้งัวเลี้ยงก็เข้ามาเบิ่งเอาพี่น้องทางตลาดหลักเจ็ด เพิ่นเปิดทุกวันพฤหัสพี่น้อง ไปพี่น้องเข้าไปข้างในพุ้น ไปเบิ่งข้างในพุ้นพี่น้อง มันจะเอางัวลง รถงัวกำลังเข้ามาพี่น้อง รถงัวกำลังเข้าพี่น้อง
18 18
แม่ลูก 18
เจ้าต่อหลายเนาะ ว้าย อ้าว แล้วกัน
18 18 แม่ลูก แม่ลูก
ยอมใจสิก่อน
แม่ลูก ลูกตัวผู้ ลูกแรกอย่างดีบ่
งัวลูกสอง
ลูกสอง
เอาไป
แม่นี่สมเหรอ
ยังบ่ได้สม แม่งัวซื้อมา
แม่ท้องว่างนี่แหละพี่น้อง
ซื้อเลยบ่ถาม
นี่บักเถิกมัน ลูกเพิ่นตัวเถิก ลูกสองเนาะ เท่าไหร่ราคาเพิ่น
ผมอยากได้ 17 17,000 ตัวละ 8,500 นี่นะ
17,000
ครับ
นี่พี่น้อง
ลูกเถิก
ลูกเถิก ราคา 17,000 แม่กับลูก
ตัวละ 8,500
ลูกตัวละ 8,500 หนึ่งเนาะ ราคานี่ต่อรองได้เนาะ
บ่ได้น้อยๆ เด้ บ่ได้หลาย
บ่ได้หลายเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ เพิ่นว่าบ่เหลือว่าซั่น เบอร์เฮาเบอร์ใดล่ะ
080
080
7146
7146
134 เบอร์ใหม่แล้ว เบอร์
134
นะครับ
ห้อยเพชรเด้อเนาะ
ห้อยเพชรอากาศ
ห้อยเพชรอากาศเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่าเบอร์ใหม่ เบอร์ใหม่ว่าซั่น 17,000พี่น้องเจ้าเดียวกันนั่นล่ะ
ลูกเทิกผมขายแล้วนี่
ขายแยกลูกไปแล้ว
แยกแล้วครับลูกเทิกผมเราก็ขายออกพวกหน่อยๆแล้วก็ง่วงเขาซื้อ
สูง 104พี่น้อง
ว้ายมันหน่อยๆแล้วครับผม
ง้อโค้งพี่น้อง
โอ้ว่าจะลูกแรกลูกสอง
ง้อโค้ง เท่าไรก็ราคาเพิ่นนี่
15ซื้อ 15,000 นี่
15,000ซื่อๆนี่เด้อพี่น้องเด้อ ราคาต่อรองเอา
ครับ
ต่อรองได้พี่น้อง
โอ้มันใหญ่ดีเด้แบบ
เพิ่นว่า15,000สูงใหญ่แต่ว่ามันหันมีแตะโค้งมัน
บ่มันแหบ
เนาะ
มันผมขายลูกมันเป็นลูกเพิ่มผมขายแล้ว
ลูกเผือกมันโดดนมแห้งพวกมันหลดจอยมันหลดจอยพี่น้องผู้ใดอยากได้ก็โทรมาโหลดพี่น้อง
แม่นั้นเท่าไรก่อน
โทรมาหากันห้อยเพชร
แม่นั้น 13นะครับแม่นั้นก็ได้
แม่นี่13
แยกลูกออกอะไรได้
โอ้แม่นี่13แม่นี่15มีลูกไว้ท้องมัน
ยังบ่ได้นะเนาะขายลูกมันบ่ได้ยังได้ดอกยังบ่ได้สม
ยังบ่ได้ทับหรอกเนาะ13บ่ติ
13มันน่ะ
มันได้ลูกจักตัวแล้วนี่
ซองนะครับ
ลูกวางสองแล้วเนาะ เพิ่นว่าลูกสองเลยเด้พี่น้อง ลูกสองแล้ว
เบอร์เก่านะครับเบอร์เก่าละ
เบอร์เมื่อกี้นี่เนาะ
0807146134ละ
นี่ล่ะพี่น้องโทรมาโหลด
โทรมาได้เลยครับตลอด24 ชั่วโมง
24 ชั่วโมงโทรมาเลยเพิ่นว่า
รอมาส่งที่คือเก่า
นี่ 100 โลนี่คือเก่าส่งพี่คือเก่า
ลายเบอร์ได้เลยลายเบอร์
เนาะ 100 โลส่งฟรีเด้อพี่น้องเด้อ
ขนาด
เรียบร้อยแล้ว
มันม่านบ่เพิ่นว่าม่านเลยพี่น้อง มันได้ลูกจักตัวเหรอ
สองสามตัวเหรอ
ลูกได้สองสามแล้วเนาะ นี่พี่น้อง เพิ่นว่าม่านเรียบร้อยแล้วว่าซั่นพี่น้อง เพิ่นว่าอยากได้หมื่น อยากได้10,000ม่านทอง ลดได้อยู่บ่ล่ะลดได้เลยเนาะ
ลดหมื่นลดได้อยู่ 500
โอ้ลดได้อยู่เนาะของหอยทมินพี่น้องเบอร์เขาเบอร์ใดล่ะ
081
081
053
053
4429
4429เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าแม่ม่านน่ะเด้
เอาแต่ทุน
เพิ่นว่าห้องไว้10,000นี่ล่ะแต่ว่าหันต่อได้อยู่พี่น้อง ผู้ใดอยาก
ต่อได้บ่หลาย
ผู้ใดสนใจก็ โทรมาพี่น้องโทรมาสอบถามเอา แม่ลูก ลูกจักตัวเหรอ
ลูกสามตัว
ลูกเถิกเนาะลูกเถิกตัวที่สาม
ครับ
ในท้องนี่บัดนี้
ในท้องมีนี่ตัวที่สี่ในท้อง
โอ้ในท้องเป็นตัวที่สี่ เป็นงัวลูกสี่ในท้องพี่น้อง สูงเท่าไหร่คือความสูง
ประมาณ130
ประมาณ103เนาะ103พี่น้อง แต่ว่านี่ลูกเพิ่นพี่น้องเป็นลูกผู้ ลูกตัวนี้เป็นลูกตัวที่สาม นี่พี่น้องลูกสามลูกเทิก แม่นี่ท้องแล้วเรียบร้อย เท่าใดราคาบัดนี้
27ครับ
สองตัวนี่พี่น้อง 27,000นี่ลูกเพิ่น
แม่ลูกสบ
27,000ราคาต่อได้เนาะ
ต่อได้ที่นี่ครับ
ต่อรองเลย27พี่น้อง นี่ 27,000ราคานี่ต่อรองเลยเด้อพี่น้องเด้อแล้วอีกตัวหนึ่งเฮา
ตัวนี้ครับนี่
นี่แม่ม่านบ่
บ่มีลูกครับ
โอ้ท้องว่างเนาะ แม่ท้องว่างพี่น้อง แม่ท้องว่างสูงประมาณ103เลยเนาะ
แม่นี่จักบาทอ่ะ
ห้องไว้เท่าไหร่
ห้อง17ครับ
โอ้17เพิ่นว่ามีหมองขาวอยู่เด้อราคาห้อง ราคาห้อง ตัวนี้17ตัวนี้27แม่ลูก ผู้ใดสนใจก็โทรมาพี่น้องห้อยริมนี่เนาะ
ครับผม
เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
061
061
604
604
2297
2297พี่น้องผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อ โทรมาสอบถามมาต่อรองน้ำเพิ่นพี่น้อง เป็นแม่ลูก งัวเลี้ยงอยู่เด้อพี่น้อง เท่าไหร่ก็
13,700
13,700พี่น้องต่อได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง มาจากตัวเหรอ โอ้ตัวนี้บ่แม่นเนาะตัวนี้เนาะ
ตัวนี้บ่แม่ครับผม
โอ้แม่นี่
13 5
โอ้ตัวนี้เท่าไหร่ก็10
13 5
ตัวนี้ไหมแดงๆนี่
13,700ครับ
13,700ตัวนั้น13 5
ต่อได้อยู่ครับ
ต่อรองได้อันนี้700อันนี้500พี่น้อง แต่ว่านี่สีแดงพี่น้อง ส่งบ่ล่ะ
บ่ส่งครับ
บ่ได้ส่งเนาะมาเอาเองเนาะ
ม้อยเองครับ
ห้อยหย่อยเด้อพี่น้องเด้อเบอร์ติดต่อเขาเบอร์ นี่13,700ราคานี่บ่ได้ส่ง
ครับ086ครับ
086
631
631
653
653ห้อยหย่อยเนาะเต้าง่อยเต้าง่อยพี่น้องตัวนั้น13,500ตัวนั้นพี่น้องห้อยดิม พี่น้องผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อ งัวเลี้ยงพี่น้องงามๆเลยโทรมาเลยพี่น้อง13,700เพิ่นว่าราคาห้องราคาห้องต่อเอาพี่น้อง ตัวนี้นะ13,500ตัวนี้ เบิดเลยบ่ นี่พี่น้องเป็นงัวเลี้ยงนี่ แม่งามๆเลย แม่นี่เนาะ แม่นี่ 15,000พี่น้อง สูง130กว่าเนาะ เนาะพี่น้องเพิ่นว่า 15,000ฝากกันไปนั่นเด้บัดนี้ โอ้แม่นี่ 16,000พี่น้อง ราคา 16,000สำหรับแม่นี่อันแม่ฝากกันพุ่นเด้บัด
ตัวนั้นสัก24,000จ้ะ
ตัวนี้24,000 15 16กับ24,000เนาะ นี่พี่น้องอันนี้
นอนละโซ่หุ่นกัน
แม่นี่24,000 เป็นสัตว์ใกล้สมได้เลยเนาะ นี่พี่น้อง ใกล้สิได้ผสมแล้วเพิ่นว่า ราคา24,000สูง135เพิ่นแล้วเนาะ ตำนี้บ่มีเนาะ
บ่มี
ประกันตำนี้
ประกัน
นี่พี่น้อง สำหรับแม่นี่นะ24บ่ติ24ตัวนี้16ตัวนี้15พี่น้อง ราคาต่อรองเอาเนาะส่งบ่ล่ะ
ถ้าไก่ก็ส่งให้อยู่
ใกล้จักโลใกล้วาง50โลนี่บ่ นี่พี่น้องเพิ่นว่าหันใกล้ส่งได้เด้อพี่น้องเด้อ ราคาต่อรองเอาพี่น้องของอันห้อยมนตรีเนาะ
จ้ามุ่นปี
เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
098
098
341
341
2400
2400พี่น้องผู้ใดสนใจงัวเลี้ยงก็ โทรมาสอบถามมึงเด้อพี่น้องเด้อเอาง่อย ลูกแม่อย่างดีเด้อเนาะ นี่พี่น้อง ลูกแม่ เขาได้ราคาเพิ่น ห้องไว้เท่าไหร่
35,000ครับ
โอ้35,000พี่น้องแม่ลูก
ไม่รู้
ลูกแรกเด้เนาะ แม่สมอีกแล้วไป
ยัง
แม่ท้องว่างพี่น้อง ราคาห้องไว้35,000ราคาต่อรองได้เนาะ ส่งบ่ล่ะ
งามนะ
เนาะส่งบ่ราคานี่
บ่ครับราคาตลาด
ราคาตลาดเพิ่นว่าพี่น้อง35ลูกแม่อย่างดีพี่น้องราคาต่อรองได้เนาะ ของห้อยน้อยพี่น้องเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
091
091
678
678
2843
2843เตาง่อยเนาะห้อยหน่อยเตาง่อยพี่น้อง สนใจเด้อพี่น้องเด้องัวเลี้ยงพี่น้องโทรมาเลย
แม่นค่ะเอาไปเลี้ยง
ให้ลูกสาวด้วยเนาะครับสวยสวยสวยแม่ทั้งลูก
โอ้ยแม่บางใหญ่หนึ่ง
โอ้ยแต่ตัวเดียวก็ซื้อแสนไป
ตัวเดียวนี่
แต่เก่า อย่าอ่านว่าแต่
แต่เก่าแต่เดือนมันแต่นี่ติ
จะไปบอก3 ปีขึ้นหลังเด้
นี่พี่น้อง เป็นแม่ลูกแม่ลูก
แม่มันเป็นแม่ลูกเป็นแม่ลูก
แม่ลูกบอกไงพี่น้อง พี่ลูกเพิ่น แม่ลูก
กำไร900เลี้ยงสองมือกำไร900จะบ่รู้ไม่เอาบ่
เพิ่นยังต่อเพิ่นยังคุย เพิ่นคุยราคากันอยู่พี่น้อง เป็นแม่ลูก เดี๋ยวเขาคุยราคากันแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อเขายังต่อรองกันแต่แม่ลูกนี่เด้อสิ
หามันขาย12ไปแล้วเฮ้ย
โอ้12มาซ้ำนี่ ลูกเถิกเนาะ นี่พี่น้อง
เอาเมื่อท่านน่ะ
โอ้ให้มันแม่ลูกนี่ให้มันขายซื้อแต่แม่ลูกนี่12ถ้าเอาตัวนี้ใส่เด้อบัดนี้ เขารวมทั้งตัวนั้นเด้อ
20,000
12กับ20,000เอาตัวนั้น8,000เนาะ
โอ้ตี9,500มันไหลไป
โอ้ตัว
ตีกายกูจัก
นี่พี่น้องเพิ่นว่าถ้าแม่นนั่น3ตัวนี่20,000ถ้าแยกตัวนี้12ตัวนั้น9,000เพิ่นว่าพี่น้อง12ราคานี่ต่อได้อีกบ่นี่ต่อรองได้เด้อเนาะ
ว่าก็ซ้ำนั้นแล้ว
โอ้ราคาเพิ่นว่าราคาขายเลยเนาะ
2 2 2
12ราคาห้อง ผู้ใดสนใจเด้อของพ่อหยัง
ไปวัน
พ่อไพวันมีเบอร์โทรศัพท์บ่ศูนย์หยัง
0 0655
0655
348
348
526
526พ่อไพวันเนาะนี่พี่น้องเพิ่นว่า12ห้องไว้ แม่ลูกนี่ล่ะพี่น้อง
มันมี20,000ราคา
หันรวมใช่ตัวนี้3ตัวนี่20,000เด้อพี่น้องเด้อ30,000 2ตัวนี่30,000พี่น้องงัวไทย ผู้ใดสนใจก็โทรเข้าสอบถามเบิ่งเอาพี่น้องเขาเจ้าซื้อ70,000พี่น้องแต่สมัยมัน ดังๆพุ่น70,000เพิ่นเอามาขาย40,000แม่ลูกลูกกับแม่ซ้ำกันก็สิซ้ำกันล่ะพี่น้องนี่ แม่ลูก เพิ่นขายในตลาดนี่ละ40,000งัวแม่นี่ เพิ่นซื้อมาตะกี้มันแพงแท้ เป็นงัวแม่ลูกพี่น้อง ราคามันเท่าไหร่พ่อน่ะ
ซื้อแล้วล่ะครับ42ครับ
42ซื้อไปเลี้ยง
ครับ
นี่พี่น้องเพิ่นซื้อ42แต่ว่าเป็นมือสองเพิ่นเนาะ ซื้อต่อเพิ่นเนาะ
ครับ
ที่แรกเจ้าขายอะไรไปที่แรก แม่นี่
11,000 41,000
41,000โอ้เพิ่นเอากระไร1,000เป็น42,000พี่น้อง เขาเจ้าซื้อขายกันอยู่ตลาดนี่แหละซื้องัวเลี้ยงพี่น้องลูกเถิกลูกแรกบ่
ครับลูกแรกสูง 160ครับ
โอ้ แม่มันนี่
ครับ
แม่สูง160พี่น้องเป็นงัวลูกแรก
ต่อไปไหนเด้อ
เท่าไรราคาเพิ่นเปิดไป
32,000ครับ
32พี่น้อง
ครับ
32,000เป็นงัวลูกแรกแม่สมอีกแล้วไป
ครับแม่สมนะครับ
แม่ก็สมแล้วเนาะ
ครับ
นี่พี่น้อง ลูก
ได้2 เดือนแล้วละ
ผู้ ลูกเถิก เพิ่นว่าแม่สมได้2 เดือนละ ราคา32,000นี่ราคาต่อรองเลยเนาะ
ต่อรองแล้วนี่ครับผม
ต่อรองเลยส่งบ่เนาะ
ส่งครับ
ส่งจักโลเหรอ
100 โลครับ
เพิ่นว่า100 โลลงมานี่ส่งพี่น้อง ส่งฟรีนี่เนาะ
ครับนี่ครับ
เพิ่นว่าฟรี100 โลเด้อพี่น้องเด้อราคา32,000ราคาต่อรองเอาพี่น้องห้อยหยังเนาะ
101ครับ
ห้อยแอดเนาะ
ครับผม
เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
097ครับ
097
984ครับ
984
4391ครับ
4391เนาะ
ครับผม
ห้อยแอดทางใดบ้านเฮา
อยู่เตางอยครับ
ทางเตาง่อยพี่น้องเตาง่อย เป็นงัวเลี้ยงพี่น้อง งัวเลี้ยงงัวเลี้ยง ราคาต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อ แม่บักใหญ่สำหรับผู้ใดต้องการไปเลี้ยงแล้วโทรเข้ามาเลยพี่น้อง เป็นแม่ลูกพี่น้อง
แม่ลูก
ลูกแรกเด้เนาะ
บ่ได้
ลูกแรกบ่
ลูกสอง
ลูกตัวที่สองแม่นี่สมแล้วไป ลูกด่างเนาะ โอ้ลูกแม่ตัวนี้ไหม ลูกด่างพี่น้องลูกออกกล้วยด่าง ลูกตัวที่สองเพิ่นว่า จักบาทเลยห้องไว้ ห้อยลก ราคา
25,500
25,500ลูกแม่ย่างดีเนาะ ราคานี่ต่อรองได้ส่ง
ได้หน่อยนึงเนี่ยส่งเกียรติอ้อมแอมหา
โอ้ส่งหาโล
เออ
ไหว
ราคานี่
ราคา25,000
บ้านน้องรักสั่งไว้เนาะหาโล
เพิ่นว่าส่งบ่ไก่ว่าซั่น
บ่เอาซ้ำนั่นเลย
เนาะ นี่พี่น้อง ลูกแม่เด้อพี่น้องเด้อ
แม่ลูกแม่
แข้งขาก็ดีตอนนี้บ่มีเนาะ
วันนี้บ่มี
มดลูกบ่ออกดอกเนาะ
บ่ประกันให้
ประกันเบิดตำหนิพี่น้อง
ขาโทษขาถอนประกันให้หมด
ประกันค่าโทษค่าถอน
หาโลที่เหลือแกเอาว่าซั่น
เป็นราคาต่อรองได้เนาะ
ต่อรองแน่
25 ใส่อีกมือหนึ่ง
25 หมู่นึงกับตัวนี้เด้อ
บักเถิกนี่เนาะเป็นงัวเนื้อเนาะ
เออห้อง10,000ตัวนี้
อันนี้10,000
เออ
ราคาห้องนั่น
ราคาห้องนี้ตัวได้สลาย
โอ้ยต่อได้หลายพี่น้องเพิ่นว่า10,000เป็นการเป็นงานเนาะ เอาไปเฮ็ดงานพี่น้องแต่ว่าตัวเป็นงัวเนื้อราคาห้อง10,000แต่ว่านี่ตัวนี้เป็นงัวเลี้ยงราคาห้องไว้25,000ราคานั้นต่อรองได้แต่ว่าส่งบ่ไกลเนาะ
บ่ไกลบ่ไกล
ห้อยผมดกปกไรพี่น้องเบอร์ติดต่อเบอร์
084
084
393
393
5164
5164เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้งัวเลี้ยงพี่น้อง แม่บักใหญ่หนึ่งเศร้าหาวันนี้แม่พี่น้องราคานี่ราคาห้องมันสิต่อได้อีกอยู่
ต่อได้อีกอยู่หน่อยหนึง
พูดนะพี่น้อง อันนั้นเป็นอันงัวลูกก็เป็นตัวแม่พร้อมพี่น้อง
แม่งามพร้อม
ผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเด้อพี่น้องเด้องัวแม่ลูกพี่น้องเพิ่นขายกันอยู่ในตลาดนี่ก็แม่ลูกนี่9,500แม่ลูก บ่ฮอดหมื่นสองตัว9,500พี่น้องเพิ่นซื้อขายกัน แต่ว่าเจ้าของเพิ่นบ่อยู่เจ้าเพิ่นไปใส่ผู้นี้ นี่ แม่ลูก ไม่ได้หาเจ้าของเพิ่นอยู่พี่น้อง ขอเพิ่นผู้ใหม่แล้วเจ้าใหม่แล้ว เพิ่นขายผู้ใหม่แล้วของห้อยน้อยพี่น้องว่านอน เพิ่น ขายซื้อขายกัน9,500แต่ว่าราคาเพิ่นสิขายต่อ เท่าใดบ่ฮู้เพิ่นพี่น้องแนมหาเจ้าของเพิ่น เป็นแม่ลูกพี่น้อง9,500เด้อพี่น้องเด้องัวไทย ลูกแม่ดิ9,500
บ่ บนบนาตัวบ่เปลี่ยนเอาวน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 เอาไปวนวน ขายพ่วงละเศร้าวันนี้ เบิดพ่วงนี่
เถิกพี่น้องงัวเถิกงัวลีขุนได้เด้เนาะ
พร้อมคุณเลยครับ
พร้อมขุนพร้อมขุนพี่น้อง งัวเถิกงัวลี ท้ายเช้าเราไปนี่
ยัง
ย่างเนาะ โอ้ตาย
ใช่เกี่ยว
ราคา30,000บาทดิ
ครับเปิดไว้ 30,000
เพิ่นห้องเปิดไว้30,000พี่น้อง มาจากตัวเล่มื้อนี่
เอามาตัวเดียวนี่แหละครับ
มีตัวเดียวนี่เนาะ ราคา30,000เพิ่นว่า
ยัง
ยังบ่ทายเขียวพี่น้อง
ไว้ถ่ายเกี่ยว
งัวเถิกงัวเล่พี่น้องมีเล่บ่หลายเด้พี่น้องมีตัวเดียวนี่เด้ ราคา30,000ราคาห้องต่อได้เนาะ ต่อรองเอา ราคานี่ต่อเอาเด้อพี่น้องเด้อเป็นเล่พร้อมคุณแล้วพี่น้อง ของหอยเล่เนาะเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ครับ 086
086
887
887
6213
6213พี่น้อง
ครับ
ผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อ
เขาไปแต่งงานวานเนี่ย
หำรูปแล้วพี่น้องมื้อนี้ไปบ่รอดแล้วหำมื้อนี้ เพิ่นว่าตะเก่งตายแล้ว <laughs> ห้อยหำ ห้อยหำรูปพี่น้องมื้อนี้ขายงัวรูปขายงัวทิ่ม ห้อยอุดพี่น้อง นี่ห้อยอุดเพิ่นว่าเพิ่นซื้อมา10,000เพิ่นสิขาย 9,700 ว่าซั่น ยอมขาดทุนเนาะ จากเมื่อซะบ่ มันหรือมันไปโดนแล้ว
ประมาณ
โอ้มันบ่หมาน นี่พี่น้องเพิ่นยอม
เอาส่วนปัญหาอยู่ครับ
ซื้อมา10,000จะขาย 9,700สิขาดทุน300โสขาดทุน300เพิ่นว่ามันบ่หมานว่าซั่น
9,700นั่นล่ะคอยไปส่งพร้อม
ส่งถึงที่อีก 9,700
เออ ตอนมาประค่านี่
บานุค่าพุ่นดิ
โอ้บาลูค่า
บ่มันบาปค่าเด้ ตาให้หลายปานใดล่ะตาให้เท่าไหร่ล่ะ ให้ 9,000 บ่โอ้เพิ่นให้ 9,000 เอา
ลูกแรกว่าลูกแรกลูกสองต่อไปบ่ตัว
โสรุปเป็นจักพันไปยังล่ะ
บ่
บ่ว่าซั่น
ได้เอาให้เจ้า ลูกมันกินนมแยกออก
บ่ฮอดหมื่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นซื้อมา10,000เพิ่นสิขาย 9,700 นึง เนาะ นี่พี่น้อง
ว่าลูกแรก
มันได้ลูกหนึงอะเนาะ
แล้ว
ลูกหนึงแล้วพี่น้อง ราคา 9,700 นี่ส่งถึงที่บ่ โอ้ทง50 โลหรือ100 โล บ่ฮอดเนาะฟัง50ลงมาเลยเนาะ นี่พี่น้อง 9,700 บ่ฮอด
เขาก็ว่าต่อปัญหาอะไรเจ้าไปส่ง
น่าเพิ่นยังลดลงอีกอยู่นี่
ง่าย ด้วยอย่างรถ
โสขาดทุนแล้วว่ามันเลี้ยงมันอันนั้น
เพิ่งแยกลูกร่มติดนี่
แม่ลูก
ได้เพียง ขายได้
แม่ลูก สายหูอย่างดีพี่น้องหูกระเทินหูกระทบ ลูกตัวผู้ แต่บ่เห็นเจ้าของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ก็สิบ่แพงดอกพี่น้องตามนี้ก็สิเศร้าไปนี่ล่ะ มันบ่ได้แพงได้งัวคู่มื้อนี้ งัวตลาดก็มีอยู่พี่น้องก็บ่หลายปานใด ก็พอได้เรียกเบิ่งอยู่ นี่พี่น้อง ใช่แล้วเฮามียักตัวหรือห้อยบน โอ้
ลูกก็แม่นลูกแท้ได้ลูกเยี่ยม
ลูกเสียบ
ลูกมันฝุ่นขายไปแล้ว
โอ้ลูกขายแล้ว
นี่แม่ลูก12,000
ลูกบุญธรรมพี่น้องลูกบุญธรรม 12,000เนาะลูกบักเถิกนี่เนาะ
ครับ
ลูกก็ลูกแม่
ลูกมันอีหลีตัวพุ่น
ลูกอีหลีตั้งอยู่พุ่นแต่ว่าเนี่ยเอาลูกบุญธรรม 12,000ว่าติ นี่พี่น้อง
12,000เขาราคาขายเลย
เอาราคาขายบริต่อ นี่
ตัวนี้ว่าอันว่าตัวกับ42,500
เนาะ12,000มองขายเลย เป็นแม่ลูกแต่ว่า
ตัวถูกๆเนาะ
แม่ลูกด้วยพี่น้องแต่ว่าลูกบุญธรรมเนาะ
ครับลูกอีหลีพุ่นตัวพุ่น
ลูก บุญธรรม ของหอยวนเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
085
085
643
643
5887
5887พี่น้องนี่
ตัวอื่นมันขายหมดแล้ว
ลูกเพิ่นลูกบุญธรรม อันนี้แม่เพิ่นนี่12,000ราคาขายเด้พี่น้องบ่แม่นราคาห้องเด้ขายเลยโทษ
ราคาห้องก็12,500ไปหั่นล่ะ
หันห้องสิห้อง12,500ให้ต่อ500พี่น้องอันนี้บ่ต้องต่อดอกเอาโลด
3,500
13,500นี่พี่น้องเพิ่นขายแล้วไป เพิ่นซื้อขายกันในตลาดนี่ล่ะ13,500เป็นงัวแม่งัวเลี้ยง ยางได้ไหมล่ะ
ยัง
ไป เพิ่นว่า10,000พี่น้องราคาบ่ได้ห้องราคาขาย
ราคาขาย
โอ้ม่านห้องอย่างดี
มา
โอ้ยม่านพี่น้อง10,000เดียว แม่บักใจหนึ่งพี่น้องของห้อยโต้งเนาะ
ห้อยโต้
เบอร์ห้อยโต้งเด้อพี่น้องเด้อโทรหาโลด เพิ่นว่าอยากขาย10,000ว่าซั่น เอา26ลุงบ่ซ้ำนี่ โอ้ย26เขาเจ้าห้อง30,000นี่พี่น้อง เพิ่นห้อง30,000เพิ่นขาย26เลยเพิ่นห้องซื้อๆในตลาด เห็นเพิ่นห้องหลายๆมันว่าสิขายบ่ได้พี่น้องเด้อต่อเอาเด้อพี่น้องนี่ราคาเพิ่นห้อง30,000นี่ แต่เวลาเพิ่นซื้อแท้ๆซื้อกันจริงๆจังแล้ว26นึงพี่น้อง ว่า กระเทิน เพิ่นห้องกันห้อง30,000แต่มันซื้อขายกัน26มันคุ้นได้บ่งัวนี่ คุ้นได้บ่
ได้หรือวะ
เนาะ มันมีหนอกจังหน่อยเนาะ นี่26แต่ว่างัวเลี้ยอยู่ที่ในตลาดนี่บ่หลายพี่น้องมีซ้ำนี่แหละ เพิ่นขายเท่าไหร่ยาย
เศร้ากลัวนี่ละ
เศร้าเท่าไหร่
เศร้า
26พี่น้อง26อยู่ทางไหนล่ะยายบ้านเฮา
บ้านโนนขมิ้น
บ้านโน้นขี้มินเนาะ ซื้อย่ามเนี่ยมันถึกเนาะยายเนาะซื้อไปเลี้ยง
ซื้อไปใส่หญ้านะ
โอ้อยู่เฮียนมีจักตัวละยาย
บ่มีแล้ว
โอ้เพิ่งกับซื้อไปเลี้ยงเนาะ นี่พี่น้องเพิ่นมาซื้อไปเลี้ยง
มา2-3 ปีแล้วล่ะ
บ่แต่เก่าก็เคยเลี้ยงอยู่
อยู่ เลี้ยงแล้วเนาะ
บ่
ช่วงมันแพงๆกันนะ
โอ้ช่วงแพงราคา
ว้ายออกมาก็เลี้ยง
บ่
ก็เลี้ยงใน5 เดือนลูกมันนี่ก็ขาย30,000
ช่วงได้ขายก็ได้ขายช่วงมันแพงอยู่
ช่วงนั้น เออ
โอ
อัน้เลี้ยงมา5 เดือน30,000อุ้ย
โหเนาะ
เออ
5 เดือนใน 30,000
แม่เดียวน่ะพอได้ขายลูกมันน่ะสาม พอได้ขายลูก พอได้ขายลูกมันน่ะสามโตได้เงินแสน
แม่เดียวนั่น
เออ
โอ
แต่ว่าแม่มันข่อยซื้อ21,000จังได
้ ซื้อ21,000 ขายได้เป็นแสนพุ่นอ่ะ
เออ ก็ขายได้แต่ลูกมันเขาได้เงินแสน
โอ
ขายสามตัว
้ ช่วงมันราคามันแพงเนาะได้เนาะ
แต่ว่าออกปุ๊บนี่มันสมปั๊บเลยเด้
เดี๋ยวนี้ขายเบิดละ
เบิด
โอ้ยปานนี้
เพราะว่าข่อยยากเวียกข่อยเลยขาย
มันยากเนาะบัดเลยบ่ซื้อไปเริ่มเลี้ยงไหม
วันนี้เออ
26คนว่าแม่ลูก ก็พอเลี้ยงเนาะยายเนาะ
เพราะว่ามันอันนั้นอยู่
ลูกมันดีอยู่ดอก
เออ
นี่พี่น้องผู้ใดยังบ่ได้มีงัวเลี้ยงอยากเลี้ยงแล้วมาซื้อไปเลี้ยงพี่น้อง ทราบมันราคามันถูกนี่ซื้อไปยามมันแพงยังขายออกเนาะยายเนาะ
เออ
ซื้อยามถูก
เพราะว่าย่ำแห้งแล้วบ่จะ
ยามแพงละขายรถลางคนเราไปซื้อตอนมันแพงแล้วมาขายยามถูกก็ลบบัดนี่
เอาก็ยังว่าเขาเจ้ามาซื้อน้ำข่อยมันบ่แม่นั่นแม่กับลูกออกใหม่ๆนี่65,000
เนาะ นั่น
บาทเขาเจ้าได้ขายแต่แม่มันได้ขาย20,000
นั่นซื้อไป 60,000มันลงเนาะ
ว่าจังได ค่ะเพื่อนข่อยก็ คิดที่ตนเขาเจ้าอยู่เด้
นี่พี่น้องหันย่ำอยากซื้อเลี้ยงมาซื้อย่ำมันถือเด้อพี่น้องเด้อแม่นางเนาะ
ครับขึ้นเท่านึงเลยได้วันอาทิตย์กว่านี่
แม่สาว โอ้ขึ้นละ
แมน
เพิ่นว่าขึ้นละเด้อพี่น้องเด้อแม่สาวหน่อย อยากได้13
ครับ ยังต่อได้อยู่
โอ้13นี่ยังต่อออกต่อได้อีกเนาะ
แมน
มาตัวเดียวหรือมาสองตัว
มา3-4 ตัวพุ่นละ
ขายเบิดละ
ยังตัวเดียว
โอ้เหลือตัวเดียวนี่
ครับ
พี่น้อง13เพิ่นว่ายังต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ ของห้อยทุยเนาะ
ครับผม
เบอร์ติดต่อเบอร์
063
063
973
973
9039
9039พี่น้อง
ครับผม
ผู้ใดสนใจพี่น้องงัวเลี้ยงโทรเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อซื้อละตาซื้อละ นี่พี่น้อง
จักแล้วเขาเดี๋ยวดีๆนะ จากเมื่อวันไหน
จักบาทละตาซื้อ เพิ่นซื้อได้ไหมล่ะ
12 300
12,300นี่พี่น้อง เพิ่นซื้อไปเลี้ยง12,300
มันหู้
โอ้โหพี่น้องแข้งขาว่าไง ราคา12,300พี่น้อง ก็งามอยู่ก็จะซื้อเลี้ยงอยู่พี่น้อง หมื่นกว่าบาทหนึ่ง ห้องห้อยย่อย ให้เพิ่นเท่าไรย่อยห้อยย่อย ฮะ10ให้เพิ่น18แล้ว
เอาไปขายบ่ขาย
ให้18 18หนักรถติ
18ครับ นักรถเปล่า
เอาไปเอาเงินให้เพิ่น
ชื่อไปเริ่มเจ๊แล้วเธอทำไมอ่ะ
18เพิ่นห้องเท่าไหร่ล่ะ
เพิ่นอยากได้เศร้า
โอ้จะได้เศร้า ห้อยย้อยให้18
เล่มรถเท่าไหร่มองแล้วเขาจะต่อ
มองแล้วต่อแล้วเว้ย
เท่าไหร่สุดท้ายเอา ขาดได้300เอา500จะขายบ่ขายแต่มัน
8,500
โอ้ยนึกว่ามันว่าอันขาด500มันบ่มันขาด500โอ้ค่ะบ่ของเจ้านะชื่ออะไรของเจ้าเนาะเอา
ห้อยย่อยต่อรองอยู่พี่น้อง เพิ่นจะไปเล่มเพิ่นว่า เพิ่นให้ 8,500 แล้ว
เท่าไหร่มองแล้ว
9,000 จักก็สไตล์กับเจ้าแล้ว